ขันติปรมังตโปติติขา ขันติเป็นความอดกั้น อดกั้นต่อสิ่งที่ไม่ดี อดกั้นต่อสิ่งที่มากระทบกระทั่ง ไม่ว่าจะเป็นแดดร้อนก็อดทน หิวก็อดทน หนาวก็อดทน นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ข้างบน ที่มาไลฟ์นี่ก็เพื่อให้ญาติโยมได้เห็นว่า กว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นี่มันต้องเหงื่อออก ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เพราะชีวิตคนเรานี่อย่าประมาทในชีวิต จงรีบทำคุณงามความดีเอาไว้ เพราะว่าชีวิตคนเรานี่ แต่ละบุคคลเกิดมาไม่ถึง 100 ปีก็ได้จากโลกนี้ไป จะหลงเหลือไว้แต่คุณงามความดีเท่านั้น สาธุ